ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่สิ่งเหล่านี้ละพ่อหลวงพาทำมันคือสัจธรรม ทุกคนต่างมันตอกย้ำเป็นสัจธรรมคือศาสตร์พระราชาเป็นสัจธรรมคือศาสตร์พระราชา มาเถิดพี่น้องมาคุ้มครองโลกเอาไว้ ก่อนที่มันจะสายปลูกป่าเอาไว้ให้โลกโลมเย็น
ฐานคนรักป่าเป็นเรื่องของการบำรุงรักษา ป่าไม้ ซึ่งเป็นลักษณะที่ ทำกิจกรรมบนโคกหนองนาโมเดลบนโคกจะต้องเป็นพื้นที่ ที่เราจะต้องปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างซึ่งในป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง จำเป็นจะต้องมีอยู่ในกิจกรรมนี้ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กิจกรรมของโคกหนองนาโมเดลประสบความสำเร็จ ฐานคนรักป่าเป็นฐานที่ทำให้ทุกคนมีจิตสำนึกในเรื่องการบริหารจัดการป่าชุมชนในเรื่องการบำรุงรักษา พันไม้ต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนให้มีการเจริญเติบโตและการบำรุงรักษาซึ่งส่งผลต่อเนื่อง ถึงการบำรุงรักษาดินไปในตัวด้วย ฐานคนรักป่า เป็นฐานที่ ทำให้เกิด สภาพแวดล้อม ที่อุดมสมบูรณ์ ในป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างจะ ประกอบไปด้วยไม้ห้าระดับซึ่งได้แก่ไม้สูง ไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินและไม้ใต้ดินซึ่งแต่ละประเภท ก็จะทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์สุดท้ายประโยชน์ของป่าก็จะทำให้เกิดหนึ่งเป็นป่า กินได้สองเป็นป่าใช้สอยสามเป็นป่าที่ ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นและเป็นป่าที่สร้างมูลค่าให้กับคนในชุมชนหรือคนที่ดำเนินกิจกรรมโคกหนองนา ฉะนั้นการดำรงรักษาผืนป่าให้เกิดความยั่งยืนและความมั่นคงถาวร ก็จะทำให้ ความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นและกิจกรรมที่ทำให้ สนับสนุนในเรื่องของศาสตร์พระราชา ทำให้ เกิดกิจกรรมต่างๆต่อเนื่องอย่างมากมาย